ตัวละครหนึ่งก็ เกือบตุยเลยนะครับ เอาสวย สวยโดนคอมโบ โมนี้ตึงมาก เป็นไง โอ้ยครับวันนี้ผมก็จะตามชื่อคลิปเลยนะครับ จะเอาดาบคาตาคุรินะครับ สู้กับโยรุนะครับ มาดูกันว่าดาบไหนจะโกงกันนะครับ โอเคไปไปดูกันเลย ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับ วันนี้ก็ หนึ่งกับช่องไซคุงนะครับ โอ้ นี่นี่สวน คาตาคุรินี่ผมชอบมากเลยนะ แบบติว skill X มันเหมือนสไปเดอร์แมนเอาจริง โดนโดน โอ้โห โอ้ตึง ตัวละครหนึ่งก็ เกือบตุยเลยนะครับเดี๋ยวรู้มันปรับใหม่นะ ปรับให้เหมือนจะเท่ขึ้น แต่คนคือเล่นตึงเกิน โอ้ยเรียบร้อย ตุยตุย โอเคตาที่หนึ่งผมแพ้แบบไวมากนะครับ เดี๋ยวไปดูตาที่สองเลย มาตาที่สองนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้ใครจะชนะนะครับ เมื่อกี้คือผมเล่นแบบไก่มากนะครับ ไก่แบบไก่เนี่ยไม่มีสเต็ปไม่มีเชิงเลยนะ เนี่ยเนี่ยจะโดนแล้วจะโดนแล้ว เอาเข้าง่ายๆ อุ้ยแหลกแหลก ผมจะเล่นอันนี้ผมจะเล่น มีสมาธินะครับอ้าวโดนโดนโดน นี่หลุดได้ โอ้เล่นกันมามันเงี้ยมันจะเข้าไหมเนี่ย ก็ต้องแล้วแต่ความถนัดนะครับ เอาสวย สวยโดนคอมโบ โมนี้ตึงมาก เป็นไง สิบห้าเอ็มก็เลือดเลือดเหลืองเลย ดาบนี้ดีมากนะครับคาตาคุริผมเล่นติดมือเนี่ยคอมโบง่ายนะครับแล้วก็แรงเลย แรงแรงแบบแรงจัด เออตาย โอ้ยครับตอนนี้ผมเล่นแบบเต็มที่เลยนะ ก็ชนะมาได้ตาที่สองนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่สามเลยไป มาตาที่สามตอนนี้ผมจะชนะหรือจะแพ้นะครับมาดู แต่รอบแรกแบบว่าเล่นไก่มากอุ้ยไม่โดนนี่โอ้ ไอฟิวซีนะครับมันสามารถใช้แล้วก็ต่อฟิวแซดได้นะไม่รู้ แล้วบ้านนี้เห็นไหมโอกาสติดก็ไม่ได้น้อยครับก็พอได้อยู่เพราะดาบคาตาคุริมันเร็วนะครับคาตาคุริ ใครที่ไม่รู้จักใครที่ไม่ได้ดูวันพีก็น่าจะเรียกว่าดาบดาบโมจินะแต่มันเป็นของคาตาคุรินะผมดูวันพีไง อ้าวโดน โอ้ ทำไมเขาไม่กดอยู่รู้ โอ้โอ้เนี่ยแหละเนี่ยเนี่ย ประตูแล้วโอ้โอ้โอ้ ไม่น่าไม่น่า ขอให้อย่าแพ้นะครับ ฟ้า โอ้เอ้ยโดนสวนได้ สวนได้เฉย ถ้าสวนไม่ได้เมื่อกี้ก็ตุยเลยนะ จริงโอ้ปิงร้อยกว่า โอ้ เกือบเกือบ มาสวย โอ้ไม่ตุยปางตายโอ้แต่ไม่ตุย เกือบชนะแล้ว คอมโบหนึ่งก็เกือบตายนะถ้าเล่นกับแบบน้อยก็ทีเดียวตายนะ แล้วก็ถ้าเล่นกับเผ่าไซบอกก็น่าจะตายเลยนะเพราะว่าเราต้องเปิดตอนนี้เนี่ย โอ้ไม่ถึง แต่ยังถ้ายังดีนะครับถ้ามันไม่ถึงมันก็เอาไว้เคลื่อนที่ได้ ไว้ต่อผมชอบมากคิวสไปเดอร์แมน ผมจะใช้ซีแล้วก็ใส่นะครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เคลื่อนที่ดีมากดัน เดี๋ยวเอาเอา เกือบเกือบเกือบ โอ้ ตุย แต่ผมใส่ขโมยหนึ่งก็เขาจะตายเลยนะ คอยดูนะ จะได้จะได้ใส่ก่อนแล้วแน่แน่แน่โอ้ โอ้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  กดกดอะไร นี่เรียบร้อย โอ้โหโอ้ยครับผมก็ตาที่สามผมก็แพ้นะครับชนะตาเดียวนะครับแต่ก็เล่นเกือบตาที่สามผมเกือบชนะนะจริงๆแต่เขาหลบเก่งนะเขาสเต็ปตึงนะครับโอเคก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับฝากไว้ก็ ดาบโมจิเล่นง่ายไหมก็ไม่ถือว่ายากนะครับผมก็ใช้ได้ง่ายอยู่ง่ายอยู่ มันคอมโบง่ายเอาจริงมันง่ายกว่าโยรุนะแต่ผมอาจจะเล่นไก่ด้วยนะแต่แบบเขาก็เยอะกว่านะโอเคคลิปนี้มีแค่นี้นะครับชอบก็กดติดตามด้วยนะไปบ๊ายบาย
ก็ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอัตตาเกมเมอร์ วันนี้ผมก็มาอัดคลิป Roblox ในแบบ bloxfruit